สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ๋อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายจ๋อยจะให้ชมบรรยากาศนะคะอพาร์ตเมนต์เนาะบริเวณที่ยายจ๋อยอยู่นะคะยายจ๋อยอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะพี่น้องค่ะในชุมชนของอ่าชาวซูริกสวิตเซอร์แลนด์ละกันหญิงไทยที่อยู่ในซูริกนะคะ นู่นเลยยายจ๋อยอยู่ชั้นสี่นะคะ อยู่ชั้นสี่เนาะชุมชนตรงนี้นะคะยายจ๋อยอยู่ตึกเก่าใช่ไหมคะอยู่ตึกเก่าอยู่ชุมชนตรงนี้นะคะ บรรยากาศด้านหน้านะคะ พี่น้องค่ะ ด้านหน้าเส้นทางเดินตรงนี้ก็จะไปเดินทะลุห้างได้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าสนามหญ้านะคะ หน้าหมู่บ้านเนาะในชุมชนนะคะ ตึกเก่านะคะ ตรงนี้เป็นชุมชนตึกเก่านะคะ ส่วนอ่ามันจะมีช่องอยู่อยู่ข้างล่างเมื่อตะกี้นี้นะคะ นี่นะคะเป็นอุโมงค์นะคะที่ทางเดินเข้ามาข้างล่างจะเป็นลานจอดรถนะคะ เป็นลานจอดรถชั้นใต้ดินนะคะ เดินมาทะลุตรงนี้นะคะ เดินมาตรงนี้นิดหนึ่งก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เหมาะสำหรับการอ่าเลี้ยงเด็กนะคะ เด็กแล้วก็มีลูกหลานนะคะ ส่วนใหญ่ชุมชนตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนครอบครัวนะคะ มีเด็กมีอะไรประมาณนี้เด็กจะเยอะนะคะ ตอนบ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยหรือวันหยุดอย่างเงี้ยโอ้โหเด็กจะเต็มเลยตรงนี้นะคะ เป็นสนามเด็กเล่นนะคะสำหรับหมู่บ้านนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชุมชนนี้เนาะส่วนตรงนี้นะคะก็ยังเป็นสนามเด็กเล่นอยู่ ทางเดินที่มันทะลุอ่าพาไปทุกซอกทุกมุมของชุมชนนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็อ่าเป็นหมู่บ้านเดียวกันนะคะ จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งก็คือโซนตึกใหม่นะคะ โซนตึกใหม่เนาะอ่ายายจ๋อยก็เดินมาตรงนี้เส้นทางนี้ก็จะเดินออกไปอ่าทะลุไปอ่าเดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าไปรษณีย์นะคะไปรษณีย์ร้านขายยา แล้วก็สถานีรถราง สถานีรถเมล์แล้วก็ห้างนะคะ มีโกฟกับมิโกมีสองอย่างนะคะ คือสะดวกสบายมากๆนะคะ อยู่ตรงนี้จุดนี้นะคะเนาะอ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตึกใหม่นะคะ ตึกใหม่เนาะก็คือตึกใหม่ตึกเก่าเนี่ยค่าเช่านะคะ ค่าเช่าห้องนะคะอ่าห้องประมาณนะคะ ประมาณโดยประมาณเลยก็ หนึ่งพัน เหรียญนะคะ ส่วนตึกใหม่ตรงนี้เนาะ สองพัน ขึ้นนะคะ สองพัน เหรียญขึ้นนะคะเนาะก็ประมาณนั้นนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารกรีกนะคะอ่าอร่อยนะคะ อาหารอร่อยยายจ๋อยมาทานแล้ว ส่วนด้านบนของร้านอาหารนี้ก็จะเป็นอ่าที่พักของคนแก่นะคะ คนแก่ที่ยังดูแลตัวเองได้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นช่วงต่อระหว่างอ่าตึกที่ยายจ๋อยอยู่ใช่ไหมคะ ตึกที่ยายจ๋อยอยู่สังเกตดูก็จะเป็นออกสีแบบนี้ ส่วนโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นตึกใหม่นะคะ ตึกใหม่ที่ค่าเช่าห้องก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ ค่อนข้างจะแพงโซนนี้นะคะ ก็คือเป็น ครอบครัวใหญ่นะส่วนใหญ่แล้วอะที่ยายจ๋อยเห็นแล้วมันจะเป็นครอบครัวใหญ่อย่างเช่นมีลูกสองคนขึ้นอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ตึกนี้กันนะคะเพราะว่าห้องมันจะใหญ่แล้วก็สำหรับเด็กแล้วเขาจะต้องบังคับนะคะมีห้องให้แต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนเลยนะคะจะต้องมีห้องส่วนตัวนะคะเด็กที่นี่จะต้องมีห้องส่วนตัวห้ามอยู่รวมกันกับพ่อแม่ก็คือประมาณว่าไม่ให้ห้องนอนห้องห้องนอนเดียวกันประมาณนั้นห้องเด็กจะต้องมีห้องเป็นส่วนตัวนะคะเนาะ แล้วประชาชนคนที่นี่ส่วนใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนนะคะก็จะอยู่อพาร์ตเมนต์ประมาณนี้ถ้าคนมีตังค์หน่อยก็คืออยู่ห้องที่มันโอเค หรูหน่อยก็คือมันดีหน่อย perfect หน่อยอะไรประมาณนี้ส่วนสำหรับยายจ๋อยกับป๊านะคะก็คือเลือกเอาแบบพอปานกลางก็พอแล้วอะไรก็คือไม่ไม่ต้องเลิศหรูอลังการมากมายนะคะส่วนตึกใหญ่เนี่ยก็คือข้างในเนี่ยก็คือเลิศหรูนะคะอลังการอยู่ปะพอประมาณแล้วค่ะนะคะแต่สำหรับห้องยายจ๋อยก็เป็นห้องอพาร์ตเมนต์ธรรมดาที่มีห้องนอนนะคะมีห้องนอนมีห้องรับแขกแล้วก็ยังมีห้องเอ่อว่างอยู่ห้องหนึ่งก็คือห้องเก็บของที่ยายจ๋อยเคยนั่งไลฟ์สดนะคะห้องนั้นว่างนะคะแล้วก็มีห้องครัวมีห้องน้ำก็คือทุกทุกส่วนน่ะทุกอย่างเลยก็คืออ่าก็จะประมาณนี้นะคะแต่สำหรับตึกตึกใหม่เนี่ยตึกใหญ่เนี่ยก็คืออ่ามีห้องนอนทั้งหมดเลยก็สามห้องนะคะมีห้องนอนทั้งหมดเลยสามห้องแล้วก็มีห้องโถงนะคะห้องโถงก็คือ อ่าเป็นห้องรับแขกใช่ไหมคะมีห้องโถงเป็นห้องรับแขกเนาะแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีห้องครัวห้องน้ำสองห้องน้ำเลยนะคะเนาะสำหรับตึกใหม่นะคะอ่าตรงนี้นะคะยายจ๋อยเดินมาทะลุมาตรงนี้แล้วก็คือเป็นเนี่ยตึกตรงข้างหน้าเนี่ยเราที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นบ้านพักคนชรานะคะที่ดูแลตัวเองไม่ได้แล้วตรงนี้นะคะก็คือ อ่าเป็นบ้านพักคนชราเราจะถ่ายติดเขาไม่ได้เลยนะคะคนที่นี่นะคะอ่าเขาเรียกอะไร สิทธิส่วนบุคคลสูงมากนะคะเพียงแค่เขาเดินผ่านกล้องเรามานะคะโดยที่เขาก็ไม่ตั้งใจเราก็ไม่ตั้งใจเขาย้อนกลับมานะคะมาถามว่ามีรูปเขาติดหรือเปล่าถ้ามีเขาสั่งเราลบเดียวนี้เลยนะคะพี่น้อง คือยายจ๋อยได้ยินข่าวที่เมืองไทยอ่ะเพิ่งจะมีนะคะแต่ที่นี่เขามีนานแล้วนะคะกฎนะคะกฎนี้เขาออกมานานแล้วนะคะเนาะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นเต้นตกใจค่ะติดได้แต่ว่าเราเบลอหน้าเขานะคะเนาะแต่ที่นี่นะคะก็คือเขาบอกให้ลบเราก็ต้องลบนะคะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ลบเนี่ยก็คือถ้าเกิดเขาไปเจอรูปเขาในเอ่อ YouTube นะคะเขาสามารถฟ้องเราได้ทันทีนะคะพี่น้องสิทธิของเขาเขาไม่ได้อนุญาตนะคะพี่น้องนั่นคือนั่นคือสิ่งที่ ยายจ่อยเจอมานะคะ ที่ยายจ่อยเจอมา เพราะฉะนั้นสิทธิส่วนบุคคลคนที่นี่ในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสูงมากนะคะ ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องค่ะขอขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคนนะคะนาบายบาย